ยาเพียแคม ทำใจพารา ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ สบู่เบนเน็ต C&E เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กันต่อครับ กับการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปีที่ 2 เทอม 3 ซึ่งตอนนี้เราแข่งขันผ่านไปแล้ว 4 โรงเรียน และที่ทำคะแนนนำโด่งอยู่อันดับหนึ่งตอนนี้นั่นก็คือ โรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองทำคะแนนไว้สูงถึง 9.70 คะแนน และอันดับ 2 โรงเรียนจันทองเอี่ยม จังหวัดนนทบุรี กับคะแนนที่ทำไว้ 8.85 คะแนน และตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่ 5 โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง จังหวัดระยอง 1 จังหวัดระยองครับ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง จังหวัดระยอง1กับบทเพลงอยากเปลี่ยนนามสกุลค่ะ
ค่าดองฉันยอมให้ผ่อนนะเธอ แต่เธอต้องยอมยกขันมากมา คบกันมานานไม่ยอมให้ใช้นามสกุลลักเละชุลมุนก็พอจะอดทนไหว มารักเธอจนเกินท้อใจทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน ซิกแซกไปเป็นเดือนเป็นเพื่อนไปเป็นปีบอกแต่งปีนี้แล้วเลื่อนไปแต่งปีโน้นปีไหนตัวฉันก็ยอมพอคุณขาดทุนฉันคงไม่ยอมขาดเธอ บ้านเนื้อก็แต่งไปแล้วฉันยังเป็นแมวนอนเมอ บ้านตายก็มันปีนี้ ฉันเป็นอีสีนอนเซอ เสียงขันมากผ่านมา ฉันต้องผวาคอยเกอ คบกันมานานเวลายิ่ง ผ่านไปไกล รักๆไปทำไมถ้ายังไม่กล้าเสนอค่าดองฉันยอมไม่ผ่อนนะเธอ แต่เธอต้องยอมยกขันมากมา รักนะจบจบ
เอาละค่ะ
โอ้โหเต้นกัน
ในฝั่งนี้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 
สุดฤทธิ์สุดเดช
เอาละค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริวิมลสุกเกษมนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องบิวค่ะ มาจากโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง1ค่ะ
ความรู้สึกที่มารายการชิงช้าสวรรค์เป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็ไม่มาก เพราะว่าคิดว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
น้องบิว
น้องบิวค่ะขอกำลังใจเลยค่ะ
ขอคะแนนแล้วก็ขอกำลังใจเลยค่ะ
ค่ะ ขอให้พี่ๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆ คนแล้วที่มาเชียร์วันนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้หนูได้เป็นแชมป์ได้ครองแชมป์วันนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหขอเยอะเลยอะ
หลายสิ่ง
น้องบิวใช่ไหมคะ น้องบิวก็ดู สดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ร่าเริงก็เหมาะกับเพลงนะคะน้องบิวอาจจะต้อง ควบคุมในเรื่องคีย์นิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีมันแฉลบไปคีย์อื่นนะคะมันผิดคีย์ไปร้องไปร้องมามันผิดคีย์ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฟังดนตรีให้แม่นว่าเป็นคีย์ไหนอะไรเงี้ยเราจะได้ร้องได้ตรงกับคีย์นั้นในส่วนของความสนุกเนี่ยคือน้องบิวทำได้ก็คือสนุกสนานไปกับแดนเซอร์แต่แดนเซอร์จะแรงมากแล้วน้องบิวเนี่ยจะยังไม่แรงเท่าแดนเซอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเด่นสู้เขาไม่ได้นะลูกน้องบิวพี่ฝนว่าน้องบิวมีใจรักเพลงลูกทุ่งแล้วแหละแต่ให้ไปฝึกเพิ่มเติมตรงนี้นะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรสนุกสนานดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อประเด็นจากพี่ฝนนิดนึงเลยนะครับก็น้องบิวก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าในเมื่อเราร้องเพลงเร็วเพลงที่มีเนื้อหาแบบนี้เราต้องสวมบทบาทเป็นอย่างนั้นไปด้วยไม่ว่าตัวจริงเราจะเรียบร้อยแค่ไหนก็ตามเราก็จะต้องสนุกสนานร่าเริงเอาให้อยู่นะครับคราวนี้ก็มาเรื่องของการเต้นแน่นอนอารมณ์เขาเต้นแรงดีสนุกสนานได้แล้วแต่ต้องระวังเรื่องฐานนิดนึงความสมดุลอย่างท่าที่ซ้ายขวาอะไรเนี่ยสมดุลจะต้องสวยงามหน่อยเพราะไม่งั้นท่อนล่างขามันจะแบะนะครับจะย่อยังไงให้ลงไปทั้งตัวหรือย่อครึ่งส่วนนั่นเองคือปรับเรื่องระเบียบเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่อง prop แน่นอนทุกคนในที่นี้ต้องมีคำถามว่ามันคืออะไรตอนแรกนะครับ คือ prop เนี่ยครูเบิร์ตแนะนำไปหลายทีแล้วว่า ถ้าเอามาใช้มันต้องเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงที่จำเป็นจริง ๆ ที่ขาดมันไม่ได้ คราวนี้พอเอาออกมาเป็นสวนเนี่ย แน่นอนเลยการดูทุกคนจะเอ๊ะอะไร
หนูนึกว่าเขาควายตอนแรก
อะไร กำลังจะพูดพอดีว่าเขาควายหรือเปล่า
เอ๊ะเขาควายเกี่ยวอะไรด้วยพี่นะ
เกวียนอะเกวียนอะไรเงี้ย
นึกว่าจะมีการไถนา
คันไถคันไถเหมือน
คันไถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือโอท็อปไหมเนี่ยอันนี้นะอันนี้เป็นประเด็นที่ดีนะครับแต่ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีว่ามันทำให้คนดูเกิดคำถาม แล้วคนดูก็จะรอว่าปมนี้มันจะคลี่คลายเมื่อไหร่นะครับแล้วมันก็จะเสียสุนทรียะในการชมอันอื่นไปพอตอนจบเปิดมาเป็นหัวใจจบอ๋อหัวใจจบแล้วนอกนั้นก็คือสนุกนะครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรครูมั่นใจว่าทั้งประเทศรู้จักโรงเรียนหนูแน่นอน
อ่า
ขอบคุณค่ะ
สองโรงเรียนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับที่จะเข้าไปชิงแชมป์ประจำเทอม3ปีที่2นะครับบัลลังก์ที่1ว่าที่แชมป์อันดับ1นะครับโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองนะครับ 9.70 นะครับบัลลังก์ที่2ว่าที่แชมป์นะครับอันดับ2นะครับโรงเรียนจันทองเอี่ยมนะครับจังหวัดนนทบุรีครับ 8.85 อ่ะทั้งสองบัลลังก์มาลุ้นคะแนนกันนะครับ โรงเรียน นิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง1ทำคะแนนไปได้8.20 ครับไม่ผ่าน สองบัลลังก์ยังเหมือนเดิมนะครับวันนี้ไม่ขยับนะครับ
เหนียวแน่นนะคะภายในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวลุ้นกัน
มาถึงน้องบิวค่ะ
ขยับไปค่ะมานักร้องนำ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณครูทุกๆคนและผู้ปกครองนะคะที่เป็นกำลังใจให้วันนี้ก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
โอ้ ทุกคนเชื่อค่ะว่าน้องบิวทำดีแล้วก็ตั้งใจมากๆไปฝึกฝน
ไปฝึกฝนนะเดี๋ยวกลับมาได้อีกนะคะ
แล้ววันนี้นะคะโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง1ค่ะรับทุนการศึกษาจากมาม่าชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน LA และก็รถยนต์เชฟโรเลตนะคะ 10,000 บาทค่ะ
โชคดีโลกเดินทางปลอดภัย
ไปทุนการศึกษาลูก เอาไว้มาใหม่นะขอบคุณค่ะแดนเซอร์เก่งมาก
ไปโอ้โหเต้นกันเสด็จเสเดวเลย
ค่ะค่ะลูกค่ะ
พี่จุ๋ยชื่นชม
น้ำตาในครั้งนี้ก็ขอให้น้องๆเข้มแข็งแล้วกลับมาสู้กันอีกนะครับและในสัปดาห์หน้าต้องมาลุ้นกันต่อแล้วครับว่าบัลลังก์จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ห้ามพลาดแต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ